ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหมอดูในตำนาน เรื่องเล่าขานจากตำนานสู่ชีวิตจริงนะครับ episode 6ครับ New Normal 6.12 ลัคนาราศีเมถุนนะครับ ลัคนาสุดท้ายแล้วของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อวางลัคนานะครับ วันเดือนปีและเวลาเกิดออกมานะครับ ก็จะมีตำแหน่งดาวตามนี้นะครับ ตำแหน่งเรือนตามนี้นะครับ เราไปดูกันครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับว่าหน้าตาของชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นอย่างไรนะครับ 14 พฤษภาจนถึงประมาณ 15 มิถุนายนนะครับผมดาวอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนวินาศะนะครับ ก็คือเรือนที่พังทลายไก่โผนนะครับ เป็นไปได้มากเลยครับว่าคนลัคนาราศีเมถุนในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องโอดควรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงานทำหน้าแบบนี้เลยสุดได้ค่ะนะครับสุดได้ค่ะเนาะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยไปตกอยู่ในเรือนวินาศไงวินาศแปลว่าพังทลายไก่โผนการงานอาจจะต้องมีการแบบว่าเปลี่ยนตำแหน่งได้ไหมมีการที่แบบว่าลดขั้นนู่นนี่นั่นต่างๆนานาหรือแม้กระทั่ง แย่ไปจนถึงการตกงานได้ไหมได้นะครับเพราะอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนวินาศะนะครับในเดือนที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีเมถุนจึงแย่ในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของการเจรจาค้าขายเองเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ย14 พฤษภาจนถึงประมาณ 25 พฤษภาเนี่ยดาวพุธก็แย่เหมือนกันนะครับแย่เพราะว่าตกอยู่ในเรือนวินาศเหมือนกัน แต่พอหลังจากนั้นประมาณสัก 25 พฤษภาจนถึงประมาณสัก 20 มิถุนายนนะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไล่มาจนถึงประมาณ มันจะมาถึงประมาณช่วงของเฟสที่แล้วก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับต้นอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะก็ดาวพุธเริ่มย้ายกลับเข้ามามนในลัคนาการเจรจาค้าขายการตกลงสัญญานะครับต่างๆนานาเริ่มมีกลับเข้ามาการคุยเรื่องเก่าๆอะไรที่เป็นการทำสัญญาเรื่องเก่าๆการเจรจาเรื่องเก่าๆต่างๆนานาเนี่ยก็มีเข้ามานะครับประกอบกับดาวศุกร์เองก็อยู่ในลัคนาแต่เป็นดาวศุกร์มนนะครับเมื่อเป็นดาวศุกร์มนปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับการเจรจาเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ผ่านมาเนาะอาจจะแบบคุยกันแบบใจเย็นๆเป็น 4-6 เรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องเกี่ยวกับความรักได้ไหมได้นะครับแล้วก็ราหูเองเนี่ยอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกครับว่าในปีนี้ทั้งปีเลยเนี่ยนะครับดาวราหูเองเนี่ยครับเขาอยู่มาตั้งแต่ 22 กุมภาพันธ์ปี 62 นะอยู่ตั้งแต่ปี 62 โอ้โหต้นปีที่แล้วแล้วอยู่ต่อไปจนถึงประมาณกันยาปี 63 นี้เลยคือทับลัคนาของคนราศีเมถุนเพราะฉะนั้น ดาวดวงนี้แหละที่จะมีอิทธิพลสำคัญที่สุดสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนราหูปกิณโชคแปลว่าอะไรราหูปกิณโชคแปลว่าการใช้ไหวพริบไหวพริบเพื่อให้ได้มาในบุญสุราหรือลาภลอยต่างๆนานาได้ไหมได้ราหูคือดาวที่เป็นดาวไหวพริบและมีตำแหน่งเป็นถึงปกิณโชคการใช้ไหวพริบเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการอาจจะมีการใช้แบบประมาณสาย dark dark หน่อยได้ไหม ดูมืดๆดูค้ำๆดู dark dark หน่อยอย่างเงี้ยก็ถือว่าดาวราหูก็ทำหน้าที่ของเขาราหูเองเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนที่การเดินทางราหูอาจจะตีความเกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นดาวที่ไม่อยู่นิ่งเมื่อเขาไม่อยู่นิ่งเขาก็ไปไปมาๆต่างๆนานาราหูเองจะคล้ายๆดาวเสาร์ที่ทับลัคนาของคนราศีธนูเมื่อมีราหูหรือมีดาวเสาร์ทับลัคนามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ครอง แต่คู่ครองของคนลัคนาราศีเมถุนอาจจะเป็นราหูราหูคือคนที่แปลกไม่เหมือนใครนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมถุนครับคุณต้องเป็นคนที่ต้องชอบของแปลกแน่นอนนะในช่วงที่ผ่านมาเนาะถ้าอะไรที่มาปกติปกติเนี่ยเอา New Normal ของเราเนี่ยบอกเลยว่าให้เมินหน้าหนีไปเอาที่แบบมันดูแล้วแบบเฮ้ยไอเนี้ยมันแปลกผิดมนุษย์มนาอย่างเงี้ยเอาเข้ามาในชีวิตได้นะครับเพราะว่ามันเป็นราหูปกิณโชคนะสิ่งแปลกๆสิ่งที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ดาวอื่นเองเนี่ยคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอย่างที่บอกครับดาวไหนที่ตกในเรือนที่เป็นสีแดงอาลิมรณะและวินาศะในเดือนที่ผ่านมาจนถึงประมาณเดือนนี้จนถึงปลายเฟสที่4เลยนะครับดาว พฤหัสและดาวเสาร์ตกอยู่ในเรือนมรณะแสดงว่าอะไรครับมรณะแปลว่าโรคภัยและเสื่อมใช่ไหมครับในเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าจริงๆเนี่ยพฤหัสเนี่ยย้ายมาตั้งแต่มีนาละและเสาร์เองเนี่ยครับเขาก็ย้ายมาตั้งแต่ประมาณช่วงนั้นเหมือนกันนะครับย้ายมาตั้งแต่ช่วงมีนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นตั้งแต่มีนาแล้วล่ะคนลัคนาราศีเมถุนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพได้ไหมสุขภาพเกี่ยวกับอะไรครับพฤหัสตีความเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะเกี่ยวกับกรดไหลย้อนเกี่ยวกับเรื่องของสมองเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อ ตีความตรงนี้ได้ไหมคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนาะสมองหัวใจกระเพาะแล้วก็ปัญหาสุขภาพของคุณพ่อ มาเจอเสาอีกดวงหนึ่งที่ไล่ตามกันเข้ามาเหมือนกันเสาคืออะไรครับเสาคือกระดูกเสาคือเส้นเอ็นเสาคือคุณแม่เสาคือการวางรากฐานทั้งคู่เป็นดาวใหญ่คู่ศัตรูที่ตกเรือนมรณะเนาะมรณะเป็นดาวที่เป็นเรือนที่ดาวไหนมาตกแล้วไม่ดีที่สุดเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะไรมันจะแย่การงานอะไรมันจะแย่ไงก็ตามแต่เรื่องสุขภาพมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคนเราสุขภาพแย่ อะไรมันก็ไม่เกิดอะไรมันก็ไปต่อไม่ได้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพของเราและ ตัวของคนที่คุณรักคนใกล้ชิดของคุณได้ดีนะดาวที่ตกในเรือนสีแดงวิธีแก้ทำอย่างไรอย่างที่บอกครับดาวพฤหัสตกอยู่ในเรือนมรณะก็คือต้องบริจาคเพื่อการศึกษาพระเณรเนาะทำหนังสือสวดมนต์อันนี้ก็จะเป็นหลักตามโหราศาสตร์ในการแก้ดาวนะครับมันทำให้เบาบางลงมิได้ทำให้มันหายขาดทันทีเข้าใจตรงนี้นะครับการแก้ดาวพวกนี้ไม่ใช่ว่าอ้าวทำแล้วแล้วทำไมฉันยังเป็นอยู่มันคือการทำให้สิ่งที่เลวร้ายมันเบาบางลงไม่ได้แก้กรรมเก่าไม่ได้แก้อะไรให้มัน หายขาดทันทีนะไอ้ที่มันแบบสมมุตินะ57อยู่ด้วยกันเขาทำนายว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวจะเกิดการผ่าตัดแทนที่จะผ่าแล้วไปเลยหรือจะเกิดอุบัติเหตุชนแล้วไปกันเลยถูกปะมันก็ชนแต่น้อยๆพอสวยงามเฉียดเฉียดถลอกถลอกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อไม่เชื่อสิ่งนี้เราบอกคุณแล้วเนาะ New Normal ให้คุณไปแก้ดาวพฤหัสและดาวเสาร์พฤหัสเองอย่างที่บอกครับว่าเป็นเรื่องของหนังสือสวดมนต์เรื่องของการบริจาคเพื่อการศึกษาเนาะเข้าวัดไปเจอพวกที่หยอดตู้สำหรับพระภิกษุหยอดเพื่อการศึกษาเณรอะไรเงี้ยได้บวชเณรกี่รูปได้จัดไปนะจำตามกำลังทรัพย์ของตัวเองดาวเสาร์เองเป็นเรื่องของการออกแรงเพื่อสังคม ออกแรงเพื่อสาธารณกุศลนะเพราะนั้นนี่คือ2ดาวและดาวที่มาอยู่ตรงนี้อยู่ยาวนานเหมือนกันเลยนะครับคือดาวศุกร์สวยและรวยมากไปตกวินาศแปลว่า โซมาสิ แปลว่าโซมนะสิแปลว่าไม่สวยและไม่รวยเท่าไหร่ถูกไหมดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินต้องระวังในเรื่องของความรักคนลัคนาราศีเมถุนในเดือนที่ผ่านมาการงานแย่เนาะการเงินก็เริ่มจะแย่ในช่วงปลายทางนะครับแล้วก็มีความที่แบบว่าราหูคือใช้ไหวพริบในการทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของสุขภาพเป็นสำคัญอังคารอยู่ในเรือนของสุภะมันคือเรื่องของความกล้าความขยันแต่อังคารที่อยู่ตรงนี้มักจะมีอาการน้อยใจและก็อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แต่บางทีก็มีความนอยมีความแบบว่าเอ๊ะคิดมากคิดเยอะแล้วจะทำหรือเปล่านั่นคือเรื่องของตัวคุณดาวเกตอยู่ในเรือนลาภะถือว่าในเดือนที่ผ่านมาเกตอยู่ในเรือนลาภะมา อุดพังความเสียหายของดาวมฤตยูมาเป็น 50-50 สำหรับในเรื่องของบาปบุญถูกไหมครับเขาบอกว่าเกตกับมฤตยูอยู่ด้วยกันนั้นหมายความว่าทำบุญ ไปแต่ไม่จำเป็นต้องไปหวังผลว่าฉันทำบุญฉันไปใส่ซองฉันไปเนี่ยฉันไปสวดมนต์ฉันไปนู่นนี่นั่นฉันบริจาคนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วฉันจะต้องได้สิ่งนั้นกลับมาไม่ใช่เขาไม่ให้คิดอย่างนั้นเขาบอกว่าให้ทำบุญโดยไม่หวังผลนะครับให้ทำบุญโดยไม่หวังผลเนาะแล้วสิ่งดีๆมันจะกลับเข้ามาเองนะประมาณนี้เกตอาจจะแปลว่าความปุบปับทันทีทันใดมีเกณฑ์ที่ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนลัคนาราศีเมถุนถูกหวยไหม ถูกเลขไหมมีเกณฑ์เพราะ8กับ9 8เป็นปกิณโชค9เป็นลาภะมีเกณฑ์ได้นะครับแล้วก็มฤตยูอาจจะได้ทุกขลาภได้ด้วยซ้ำประมาณนั้นนะแล้วก็เกตก็ย้ายมาละในวันที่ประมาณ8มิถุนาย้ายมาพร้อมดาวศุกร์8มิถุนาเหมือนกันเนาะดาวก็จะไปอยู่ประมาณดาวศุกร์ดาวเกตดาวอังคารเนี่ยจะอยู่ครบวงโคจรของเขาเนี่ยประมาณมิถุนากันทั้งนั้นเลยแล้วเขาค่อยจะย้ายอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของในเดือนที่ผ่านมาพอมาดูในเดือนนี้ครับหน้าตาของคนลัคนาราศีเมถุนเปลี่ยนแปลงไปยิ้มได้แล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า15มิถุนาจนถึง16กรกฎาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้ากลุ่มลัคนาเป็นถึงราชาโชคอย่างที่บอกครับนิยามของดาวอาทิตย์ราชาโชคนั้นหมายความว่าประกอบการงานได้หลายอย่างช่างคิดช่างฝันเป็นคนที่ช่างรอบรู้เฉลียวฉลาดทันคนมีเกียรติมีชื่อเสียงมีอำนาจมีศักดิ์ศรีสร้างความเจริญให้กับตัวเองและมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับเป็นคนที่รักบ้านรักเมืองรักเพื่อนบ้านรับงานราชการดีไหมดีเพราะว่าอาทิตย์เป็นงานเกี่ยวกับงานออฟฟิศแล้วก็งานราชการเพราะฉะนั้นอาทิตย์เป็นถึงราชาโชคโชคจากราชาเกิดวันอาทิตย์ด้วยและมีราชาโชคย้ายทับลัคนาด้วยคนลัคนาราศีเมถุนครับคุณได้2เด้งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในเดือนนี้15มิถุนาจนถึงประมาณ16กรกฎาคมคนลัคนาราศีเมถุนครับเปลี่ยนจากหน้าตามุยมุยกลายเป็นยิ้มออกและเพราะจากอาทิตย์วินาศมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานได้ไหมได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานได้ไหมเพราะว่า1เป็นราชาโชครับงานความรับผิดชอบความมีเกียรติเนาะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะเข้ามามี8เป็นปกิณโชคและมีดาวพุธอยู่ในเรือนลัคนาคือการเจรจา ทำสัญญาต่อรองถึงไหนถึงกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้มาด้วยความสามารถของตัวเองแบบ New Normal นะครับเพราะว่าเราบอกว่าอะไรหรือก็นี่ไงครับ5กับ7ยังอยู่ในเรือนมรณะเลยผู้ใหญ่อาจจะช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างตามวาระของเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงงานมีงานใหม่ที่จะเข้ามามีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยความสามารถของตัวเองเราก็ทำไปแต่ถ้าไม่ได้ พฤหัสกับเสาร์ยังเป็นมรณะ New Normal บอกให้คุณทำอย่างไร ก็ไปอ้อนวอนเขาสิครับ นะครับก็ไปอ้อนวอนเขาสิครับง่ายนิดเดียวจริงไหมครับเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับคือเรื่องของการที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์นั้นตกอยู่ในเรือนมรณะนอกจากจะตีความว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนสมองลำไส้เส้นเอ็นและกระดูกพ่อและแม่แล้วตัวเองมีการผ่าตัดได้ไหมได้ยังเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิงไม่สนับสนุนในเรื่องของการงานของตัวเองเมื่อเขาไม่สนับสนุนเรามีหน้าที่ไปเรียกร้องความสนับสนุนของเขาถูกไหมครับเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ชอบเดินประท้วงกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไปได้นี่เราก็สามารถทำได้นี่เราก็แทนที่จะเฮ้ยเขาไม่สนับสนุนเราเราก็ลองยื่นเรื่องดูซิว่าแย่ๆเขาหน่อยเอาขาแย่ๆเขาไปหน่อยอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้เขาไม่รู้เขาอาจจะเป็นมรณะเขา คนนี้ทำงานดีมีอาทิตย์ราชาโชคเขาอาจจะแบบว่าโอเคเนาะ สนับสนุนคุณก็ได้เพราะมรณะมันแปลว่าดีใหม่ๆแล้วก็เสื่อมลงไปถูกไหมเราจะตีความดาวได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับไพ่ที่ได้ออกมานะเป็น Strength อย่างที่บอกครับว่าเนี่ยครับมันต้อง Strength เกี่ยวกับเรื่องของดาว57ปีนี้ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่มีนามาถึงจนประมาณสักเนี่ยช่วงกรกฎาเลยเนี่ยนะครับคนลัคนาราศีเมถุนต้อง Strength อย่างหนักๆเลยเพราะว่า5กับ7เนี่ยเขาอยู่ในเรือนมรณะดาวใหญ่2ดวงนี้แหละที่มีปัญหากับทุกๆราศีแล้วเผอิญว่ามันมีปัญหาในเรือนมรณะกับคนลัคนาราศีเมถุนเป็นสำคัญเป็นเรือนที่แย่ที่สุดนะครับเพราะนั้น Strength กันเยอะๆนะครับดาวศุกร์ก็ตกวินาศเพราะนั้นอดทนกันนิดหนึ่งไปดูต่อในเฟส2เลยครับในเฟส2เองดาวพุธย้ายย้อนกลับไปเป็นวินาศนะครับ21มิถุนาจนถึงประมาณ4กรกฎาคมนะครับก็คือในช่วงเวลานี้นั่นแหละนะครับที่ดาวพุธย้ายกลับไปพักเนาะอยู่ในเรือนวินาศการเจรจาเป็นอย่างไรครับน้อยลงไปถอยลงไปละในช่วงแรกอ๋ออาจจะมีตำแหน่งเข้ามาอาจจะไปแย่ๆเขานิดนึงถูกไหมครับอย่างที่ผมบอกเสร็จแล้วแย่ไปแย่มาตอนนี้เป็นวินาศละแย่ไม่ได้ละแย่ไม่ได้เราก็นิ่งไปก่อนจริงไหมครับนิ่งไปก่อนดูเชิงของผู้ใหญ่ที่เป็นมรณะไปก่อนว่าเขาจะเอาไงแต่ตัวเองยังเป็นอาทิตย์ราชาโชคอยู่ยังเป็น8ปกิณโชคอยู่เพราะฉะนั้นตัวเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้ยามไม่เกี่ยวเนาะ ตัวเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้ในเรื่องของการงานการเปลี่ยนแปลงงาน แล้วก็ในอารมณ์ของตัวเองเป็นอย่างไรในอารมณ์ของตัวเองคนลัคนาราศีเมถุนตอนนี้ร้อนไหมครับเพราะว่า18เป็นดาวคู่ธาตุไฟและธาตุลมอยู่รวมกันเป็นความแปรปรวนอยู่ในลัคนาเพราะฉะนั้นผีเข้าผีออกนะครับเป็น The Devil ออกมาประมาณนี้แล้ว46เป็นดาวธาตุน้ำคู่ธาตุน้ำไปตกวินาศแปลว่าใจไม่เย็นแล้วล่ะตอนนี้เหมือนกับมีเรื่องร้อนรนมีเรื่องที่ร้อนอยู่ในใจฉันจะทำอย่างไรผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยจะนิ่งเสียก็ตำลึงทองดีไหม อะไรอย่างเงี้ย39ไปอยู่ในเรือนกัมมะก็ยังต้องลุยในเรื่องของการงานต่างๆนานาศูนย์คือลาภะก็อาจจะได้ลาภใหญ่มาแต่คนลัคนาราศีเมถุนเชื่อเถอะครับว่าคุณเป็นคนที่ดื้อและก็อยากจะทำตามใจตัวเอง10นี่คืองานเบื้องหลังเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าผู้ใหญ่เขายังไม่ได้เห็นดีเห็นงามกว่าคุณคุณก็ต้องเป็นแบบว่าคลื่นใต้น้ำไปก่อนจริงไหมนี่คือ New Normal ของเราคุณต้องเป็นคลื่นใต้น้ำไปก่อนมนุษย์อยู่เป็นเรือนของปุตตะบริวารค่อยๆเป็นค่อยๆไปแอบซุ่มเนาะแอบลอบสังหารอะไรประมาณนี้ได้ไหมแปดเป็นพันธุเราก็ต้องแบบพยายามดิ้นรนดิ้นรนเนาะดิ้นรนในเรื่องของการงาน39กัมมะประมาณนั้นกล้าที่จะทำนะครับกล้าที่จะทำแล้วก็ต้องดู หนทางดู เขาเรียกว่าอะไรดูลาดเราด้วยนะไม่ใช่ว่ากล้าลุยแหลกไปเลยแล้ว57ยังเป็นมรณะอยู่ไม่ได้นะครับมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีเมถุนจะป่วยได้ไหมได้นะครับเพราะ57อยู่นี่39อยู่นี่9ไปกระตุ้น57 37เป็นคู่ศัตรู57เป็นคู่ศัตรู79เป็นคู่ลุยแหลก39เป็นคู่ลุยแหลก35เป็นพฤหัสนิดเนาะมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีเมถุนจะป่วยได้ในช่วงนี้4กับ6ก็ไปตกวินาศมีดาวใหญ่ๆเสียถึง2ดวงมีดาว6 4ธาตุน้ำเสียอีกต้องระวังเนอะ The Devil มันก็เลยมานิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังจิตใจของตัวเองความแปรปรวนของตัวเองเนาะนั่งสมาธิก็ดีนะเพราะว่า9อยู่ในเรือนของกัมมะบอกให้เรานั่งสมาธินะครับไปดูเฟส3ต่อนั่นคือการย้อนกลับของดาวพุธที่ย้ายกลับเข้าไปกลุ่มลัคนาของคนลัคนาราศีเมถุนนะครับนั่นมันหมายความว่าอย่างไรนั่นมันหมายความว่าดาวพุธเองย้ายเสิร์ช4กรกฎาคมจนถึงประมาณ27กรกฎาคมแต่รูปดาวนี้อยู่เพียงแค่4กรกฎาคมจนถึงประมาณ12กรกฎาคมเท่านั้นนะครับก็มีผลทำให้คนลัคนาราศีเมถุนพูดได้แล้วนะเปิดปากไม่ต้องกลัวดอกพิกุลร่วงแล้วก็จะเป็นคนที่พูดเร็วขึ้นและต่อรองในเรื่องของการงานได้อย่างได้เพราะอาทิตย์เป็นราชาโชค8เป็นปกิณโชค4เป็นเกษตรบดีและเสริฐเพราะฉะนั้น14คือการทำสัญญาเนาะ18คือการเปลี่ยนแปลงทำสัญญาการเปลี่ยนแปลงถึงไหนถึงกันนะครับเพราะฉะนั้นการวางตัวการใช้คำพูดสิ่งสำคัญที่สุดนี่แหละที่เป็นที่มาของ New Normal ของคนลัคนาราศีเมถุนว่าในช่วงนี้เนี่ยจับตาดูให้ดีว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหม ไพ่ที่ได้ออกมากลับเป็น10ดาบโอ้โห10ดาบก็คงจะมาจาก5 7อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาจาก6อยู่เหมือนเดิมแล้วก็10ดาบเนี่ยมันก็คือมันมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย Strength Devil แล้วก็ Ten of Swords นะครับคือความรุนแรงความแปรปรวนความนู่นนี่นั่นต่างๆนานาของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอดทน ใช้ด้านมืดใช้อะไรที่แบบว่าจะต้องแบบว่า มีการบังคับขู่เข็นได้ไหม แล้วพอมาเป็น Ten of Swords เนี่ยก็คือ10ดาบมันหมายความว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยเนาะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของความผิดหวังด้วยเช่นกันเพราะว่าคุณเองอ่ะพูดเจรจาเยอะอาทิตย์มาดีแล้วนี่ราหูก็ดีแล้วนี่พุธก็ดีแล้วนี่อ่ะแต่57มันก็ยังตกเนี่ยแล้วนวางมันก็ไปตกอยู่ในเรือนมรณะทั้งคู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่ว่า เขาทำนายว่าดีกันทั้งหมดเลยแต่ทำไมฉันยังไม่ได้ดีอ่ะมันก็เป็นไปได้เหมือนกันไพ่ก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณต้องเผื่อใจเอาไว้ในความผิดหวังนิดนึงนะครับไปดูเฟสสุดท้ายคือเฟสที่4ครับที่มีดาวพุธ ดาวเสาร์ย้ายเข้ามา12กรกฎาคมจนถึงประมาณ5ธันวาย้ายพักอยู่ในเรือนปัตตานีนี่แหละครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของคนลัคนาราศีเมถุนเพราะว่าดาวเสาร์จากที่เป็นมรณะอ่ะเนาะตีความหนึ่งดวงบางคนอาจจะบอกว่าเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวโทษทุกข์โทษความเหนื่อยความหวาดระแวงมันไปตกมรณะมันก็ดีสิแต่คุณอย่าลืมว่าในอีกด้านหนึ่งของดาวเสาร์นั้นคือแม่นั่นคือกระดูกและนั่นคือเส้นเอ็นและมันคือการวางรากฐานนะครับการตีดาวไม่จำเป็นต้องไปตีดาวแค่ด้านเดียวเราต้องตีดาวทั้งสองด้านนะเพราะฉะนั้นเสาร์ย้ายมาเป็นปัตตนิเหนื่อยกับคู่ครองใช่ป่ะมีราหูและมีเสาอยู่ด้วยมันเป็นคู่มิตรกันคือความยิ่งใหญ่47คือเรื่องของการเจรจาสัญญาต่อรองเป็นการต่อรองคู่แห่งผลประโยชน์17เป็นคู่ธาตุไฟฮะมี3คู่อยู่รวมกันตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะเป็นการพลิกดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมถุนออกมาเลยจากที่ต้องมา Strength Devil Ten of ดาบ มาเป็น Knight of Swords ละถือดาบออกไปฝ่าฟันเป็นวาคิรีเนาะประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรื่องของกระดูกเรื่องของความบาดเจ็บอาจจะลดน้อยถอยลงไปความเจ็บป่วยของคุณพ่อคุณแม่ลดน้อยถอยลงไปเราเหนื่อยไหมเราเหนื่อยขึ้นกับในการทำงานแต่มันสร้างความเจริญให้เราได้ไหมเพราะเสาคือรากฐานของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น อีกแป๊บหนึ่งดาวพฤหัส 17 มีนาก็จะย้ายตามลงมาอีกเช่นกันนะครับแต่ตอนที่เขาย้ายมาแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นกระดุมพระละมันจะไม่เข้าก๊กศักดินา157ใช่ไหมครับแต่มันก็ยังมี578เป็นศักดินาฝ่ายมืดซึ่งคุณอยากรู้ว่าศักดินาฝ่ายมืดแปลว่าอะไรเข้าไปดูใน playlist เรื่องเกี่ยวกับก๊กดาวได้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในเดือนนี้เนี่ยแรกๆเนี่ยถือว่าดีในเรื่องของการงานเนาะอาจจะเรื่องของการเจรจาเรื่องของการเงินเรื่องของความรักอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่แต่พอหลังจากที่เป็นเฟส3เข้ามาเรื่อยๆตั้งแต่4กรกฎาคมคุณลองดูนะครับว่าคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆและจะเป็นช่วงที่12กรกฎาคมไปจนถึงประมาณสักตุลาเลยเนี่ย ดาวจะพลิกเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะดาวอาทิตย์จากตรงนี้กระดุมพระจากลัคนาเป็นกระดุมพระเป็นสหัชชะเป็นพันธุเป็นปุตตะไม่ได้อยู่ในเรือนที่เป็นสีแดงเลยถูกไหมแสดงว่าดาวอาทิตย์คุณวิ่งมาดีการงานคุณวิ่งมาดีนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดีครับสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนในช่วงปลายตอนนี้ก็แค่ว่าต้องอดทนต่อสิ่งต่างๆมากหน่อยเท่านั้นเองนะครับนั่นคือดวงของคนลัคนาราศีเมถุนทีนี้เรามาดูกันครับว่าลัคนาราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะมาพบกับไอดอลสุดสวย girl gang girl group ของเรานะครับ BNK แซยิดนะครับ BNK แซยิดของเรานะครับเธอจะมาบอกเราเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนาะก็ไม่รู้เขารับเข้ามาได้ยังไงนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับเรื่องของการเงินครับคนแรกนะครับคุณ พยาบาลซาดิสใช่ไหมครับนะครับชื่อของเธอก็น่ารักอ่ะ เนาะอ่ะเรื่องการเงินเป็นไงครับคุณพยาบาลซาดิสสาวราศีเมถุน ก็เป็น6ถ้วยนะครับก็ถือว่าดี6ถ้วยมันคือเหมือนกับการย้อนกลับไปสู่อดีตการคิดถึงเรื่องเดิมๆคุณเองอาจจะได้รับเงินตกเบิก นะอาจจะได้รับเงินตกเบิกหรือได้รับอะไรที่คุณควรจะได้ในสิ่งที่มันไม่ได้ที่ผ่านมาเช่นทำงานหนักมาตั้งนานละตอนนี้ได้ OT ได้นู่นได้นี่ได้นั่นอะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้าดูรูปเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นการมอบอะไรให้สักอย่างหนึ่งการย้อนกลับไปอดีตอะไรประมาณนี้ถือว่าการเงินน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นแม้ว่าศุกร์ยังเป็นวินาศอยู่นะครับศุกร์ยังเป็นวินาศอยู่แต่ผมเชื่อว่าSix of Cups เนี่ยมันน่าจะตีความถึงเรื่องอะไรที่แบบว่า อะไรที่แบบคุณควรจะได้ในอดีตอะแล้วมันก็คืออ่ะได้เวลาแล้วล่ะที่คุณสมควรจะเอาสิ่งนั้นกลับคืนไปนะประมาณนั้นได้ไหมครับได้นะประมาณนี้โอเคเสร็จแล้วหรือจะเป็นเรื่องของการรวมญาติพี่น้องไปยืมเงินพ่อแม่ได้ปะ ได้เหมือนกัน New Normal บอกแบบนั้นไปดูเรื่องของการงานครับการงานของเขาพี่เดือนครับเป็นอย่างไรเอ่ย BNK พี่เดือนครับบอกในเรื่องของการงาน คือ Queen of Cup เห็นไหมครับ Queen of Cup ราชินีแห่งถ้วย เป็นราชินีที่ควบคุมการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ นานา มีถ้วยอยู่ในมือ เพราะฉะนั้นความแปรปรวนอยู่ข้างหน้านางไม่สนใจนะครับ เพราะฉะนั้นนางเงือกสาวคนนี้มีสิ่งที่มุ่งหวัง มีสิ่งที่คาดหวังอยู่ในมือ นางต้องทำให้สำเร็จเหมือนกับดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของลัคนาเป็นราชาโชค เพราะนั้นเรื่องการงานถือว่าดีครับนะไปดูเรื่องของคนนี้ใครนะครับ คนนี้น่าจะเป็นน้อง โมบิลใช่ไหมครับโมบิลหรือเปล่าน้องโมบิลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความรักครับ น้องโมบิลครับ สาวลัคนาราศีตุลครับ ความรักของน้องโมบิลเป็นอย่างไรเอ่ย เจ็ดดาบครับเนาะขโมยช่วงชิงนะครับ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะลัคนาราศีตุลอยู่ตรงนี้ใช่ปะความรักก็เป็นมรณะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ก็เอา แต่ถ้าทางว่าจะเอาเงินมากกว่าจะเอาผู้ชายอะเนาะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับน้องโมบิลเนาะ เอาเงินก่อนเนาะเอาเงินก่อนสวยๆแล้วรวยๆก็ซื้อกินนะครับอ่ะต่อไปคนนี้ครับหนูลันทศใช่ไหมครับก็เป็นหนึ่งของ BNK แซยิดเหมือนกันนะครับหนูลันทศถามเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครับสาวลัคนาราศีพิจิกครับถามเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอีกแล้วครับสุขภาพเป็นยังไงอย่างที่บอกครับดาวตกมรณะ148ตกมรณะเพราะนั้นสุขภาพของคนลัคนาราศีพิจิกต้องดูแลเป็น Two of Wands ครับเนาะก็เป็น2คทาเนาะดูแลมันดูแลต้นไม้ทั้ง2ต้นประมาณนั้นอะไรที่แบบว่าควรสมควรที่จะต้องใส่ปุ๋ยดูแลก็พิถีพิถันในการดูแลนิดหนึ่ง2คทามันก็คือเรื่องของความเป็นหุ้นส่วนอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนที่บ้านเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลกันประมาณนั้นนะครับแล้วคนนี้คือสาวลัคนาราศี เมษใช่ไหมครับสาวนักราศีเมษคนนี้เจนนะครับหนูเจนนะครับหนูเจนหรือว่าชื่อย่อๆคือเจเอนะครับแถวบ้านเรียกว่าเจเอ เนาะแต่ว่าเวลาเข้าวงการเนี่ยเธอก็ต้องเปลี่ยนชื่อไง JANE ใช่ไหมพอเข้าวงการปุ๊บเจเอเอา E ออกไปเนาะเพราะเดี๋ยวเขาจะเรียก EJA เนาะ <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นเจเอหรือน้องเจนของเรานะครับ เรื่องของงานอดิเรกครับงานอดิเรกของเธอเป็น The High Priestess ครับอยากทำอะไรก็ทำเข้าไปครับเนาะงานอดิเรกหรือสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณจะทำงาน job อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะผมตีความเรื่องของงาน job ต่างๆนานาคนลัคนาราศีเมษรวมไปถึงคนลัคนาราศีเมษทุกๆคนเลยนะครับเพราะเธอเป็นตัวแทนนะเพราะเจนเนี่ยเป็นตัวแทนของลัคนาราศีเมษนะครับคนลัคนาราศีเมษอังคารเป็นวินาศใช่ไหมแต่ศุกร์ก็ยังเป็นกระดุมพระนะครับแล้วก็ High Priestess มันก็คือเป็นสังฆราชินีสังฆราชินีมีอะไรที่อยากทำอยู่ในใจอาจจะเป็นวินาศอยู่ใช่ป่ะมี7อยู่ในเรือนของ สุภะก็อยากจะทำแต่ว่าหวาดหวั่นว่าตัวเองจะทำไม่สำเร็จนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปวุ่นวายเกี่ยวกับคนรอบข้างเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีเมษครับถ้าคุณมีอะไรที่อยากทำก็ทำไปเถอะครับแล้วก็อาจจะแอบทำหรือจะนู่นนี่นั่นอะไรก็เรื่องของคุณเนาะก็ว่าไปสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วเชอครับ เชอ หรือนี่เชอปังหรือว่าอับปางครับเนี่ย นะน้องคนนี้เป็นหัวหน้า girl gang ของเรานะครับน้องอับปังหรือเชอร์นบิลนะครับน้องเชอร์นบิลต่อถามว่าอนาคตของวง BNK แซยิดจะไปต่อได้ไหมนะครับนั่นออกมาเป็น The Emperor นะครับสาวลัคนาราศีมังกรน้องอับปรางนะครับบอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงของวงของเธอนะครับวงของเธอจะเป็นอย่างไรนะครับดูจากหนังหน้าของสมาชิกแต่ละคนแล้วนะครับก็ ตอบว่า The Emperor ครับเนาะโบนุ่นเจนยังกลับมาพังงาดได้เลยแล้วทำไมพวกเธอ BNK แซยิดจะกลับมาพังงาดเป็น The Emperor ไม่ได้นะครับนี่คือดวงของ เดือน มิถุนาจนถึงกรกฎาคมครึ่งเดือนนะครับของทั้งหมด12ราศีครบเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น วิวกันเยอะๆแชร์กันก็ได้หรือกด Subscribe ให้นิดหนึ่งนะครับแล้วค่อยเจอกันในเดือนหน้าลัคนาราศีไหนที่มีคนดูน้อยที่สุดนะครับคุณก็จะได้ดูเป็นคนสุดท้ายนะครับไปดูกันเลยครับว่าทั้งหมด12ลัคนาของใครยังมียอดวิวน้อยนะครับถ้ามียอดวิวน้อยช่วยกันดูให้มันเยอะๆหน่อยนะไม่ต้องทำอะไรล้างจานก็กดมันทิ้งๆไปทิ้งๆขว้างๆไปก็ได้นะครับประมาณนั้นช่วยกันทำมาหากินนิดนึงนะครับสวัสดีครับ